สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยกเมียมียกกันอีกแล้วจ้าทุกคน ก็มาเจอกับเมียยกกันอีกแล้วนะครับสำหรับการ reaction ซึ่งการซึ่งเมียยกมา reaction ในวันนี้นั่นก็คือวง LE SSERAFIM นั่นเองจ้า บอกกันว่าครั้งแรกที่ได้ยินชื่อ LE SSERAFIM เนี่ย ไม่ได้ยินได้ยินหรอกเห็นนะ เอ๊ะ มันอ่านว่าอย่างไรวะ LE SSERAFIM LE SSERAFIM หรืออะไรหรือยังไงงงใช่ไหม ก็พอเห็นเป็นตัวตัวภาษาเกาหลีเนาะโอเค ก็อ่านออกว่า LE SSERAFIM นั่นเองจ้ะทุกคน ซึ่งเป็นน้องใหม่แห่งวงการบันเทิงเกาหลีนั่นเองนะจ๊ะ งั้นเรามาทำความรู้จักกันดีกว่า เพราะว่าเป็นน้องใหม่เนาะหลายคนคงอาจจะแบบไม่ไม่ค่อยคุ้นเคย หรือไม่รู้จัก ซึ่งดิฉันเองก็ยังไม่ค่อยคุ้นเคยกับสาวๆเท่าไหร่นะจ๊ะทุกคน อุ๊ปส์บอกแล้วว่าเป็นสาวๆนั่นก็คือ Girl Group นั่นเอง โอเค เราไปรู้จักกับความรู้จักกับชื่อวงก่อนนะจ๊ะทุกคน ชื่อวงเนี่ยคือ LE SSERAFIM นั่นเองจ้ะทุกคน ซึ่งเป็นคำสลับมาจากคำว่า I'm fearless นั่นเองนะทุกคน จะแปลว่าแบบฉันกล้าหาญฉันไม่กลัวอะไรประมาณนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะไปพ้องกับชื่อของทูตสวรรค์ที่มีปีก หก ปีกตามความเชื่อของศาสนาคริสต์ด้วยนั่นเอง นั่นก็คือชื่อชื่อทูตนั่นก็คือชื่อทูตว่า LE SSERAFIM นั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งสมาชิกในวงนี้เนี่ยมีด้วยแบบลิ้นพันเบอร์ ซึ่งสมาชิกในวงนี้เนี่ยมีด้วยกัน หก คนนั่นเองจ้ะทุกคนตามปีกของทูตสวรรค์เลย สมาชิกคนแรกที่เปิดตัวมาเลยนะทุกคน เปิดตัวว่าโอเคแบบนี่คือหนึ่งในสมาชิกของ LE SSERAFIM นั่นก็คือมิยาวากิซากุระ member จากไอจูวอนนั่นเองจ้ะทุกคน ซึ่งจริงๆมันก็มีข่าวลือมาตั้งแต่ตอนที่ไอจูวันสัญญาหมดแล้วเนาะว่าแบบเออซากุระเซ็นสัญญากับค่ายนี้เนาะเออ ก็แต่ก็ยังแบบยังไม่มีเหตุการณ์ confirm เลยทั้งสิ้นว่าซากุระอยู่ค่ายนี้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ นั่นเอง ต่ออีกหนึ่งในสมาชิกนึงก็คือคิมแชวอนนั่นเองก็คือสมาชิกจากไอจูวอนเหมือนกันนะจ๊ะทุกคน ซึ่งหนึ่งสองสองสมาชิกนี้เนี่ยซากุระกับแชวอนเนี่ยก็ได้ถูกวางตัวตั้งแต่ครั้งแรกที่จะมีข่าวเดบิวต์แล้วนะจ๊ะทุกคน ต่อไปเป็นหลังจากมิยายุกิซากุระกับคิมแชวอนแล้วนั่นก็คือฮอยุนจินนั่นเองจ้า คือฮอยุนจินเป็นคนที่แบบว่า คือลุ้นมากว่าน้องจะได้เดบิวต์ไหม หรือว่าน้องจะไปเป็นนักแสดงหรือว่ายังไง เพราะว่าแบบตั้งแต่จบรายการ Produce สี่สิบแปด น้องก็คือน้องก็หายเงียบไปเลย แล้วก็ยิ่งมีข่าวอีกว่า Pledis โละเด็กฝึกผู้หญิงออกหมดให้เหลือแค่เด็กฝึกผู้ชายอะไรแบบนี้จะปั้นแค่ girl จะจะปั้นแค่ boy group อะไรแบบนี้เนาะทำให้เรารู้สึกว่าแบบฮอยุนจินอนาคตจะเป็นอย่างไรต่อ แต่ที่ไหนได้แอบมาอยู่กับค่ายนี้นั่นเอง โอ้ แล้วน้องก็ได้เดบิวต์ในที่สุดแล้วบอกเลยว่าความสวยน้องคือแบบเพิ่มขึ้นเยอะมาก คือแบบ อืม เหมือนน้องจะเอาไฝออกด้วยใช่ไหม ใช่ ต่อไปก็คือนอกจากนั้นก็คือคนสมาชิกคนที่สี่แล้วใช่ไหมนั่นก็คือนากามูระคาซึฮะนั่นเองจ้ะทุกคนคาซึฮะนี่เป็นคนที่มีความหน้าแบบ หน้าเกาหลีมากนะไม่มีความญี่ปุ่นเท่าไหร่เลยเนาะเนี่ยโอ้อ๋อเป็นคนสัญชาติญี่ปุ่นดัชนั่นเองนะทุกคนเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นดัชก็คือแบบ โอ้โหหน้าสวยมากอะแบบ คมไม่เชิงว่าคมแต่แบบว่าแบบ หน้าแบบดูแบบดูเซ็กซี่เบาๆนะจ๊ะทุกคน ซึ่งน้องเกิดปีสองพันสามโอ้ก็ สมาชิกคนต่อไปคิมการัมนั่นเองนะทุกคนซึ่งการัมเป็นคนเกาหลีใช่ไหมเปิดปีสองพันห้าซึ่งการัมเองก่อนเดบิวต์เนี่ยคือแบบว่าตอนที่เปิดตัวมาว่าการัมอยู่ใน line up เดบิวต์อะคือแล้วก็มีแบบ fake news ต่างๆมากมายแบบมาลุมถล่มน้องว่าน้องเป็นคนอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นประมาณนี้แล้วแบบคือแบบ แล้วคือแบบสมาต่างๆแบบแฟนคลับต่างๆคงกลัวกังวลว่าแบบว่าเออตกลงน้องจะได้เดบิวต์ต่อไปไหมอะไรประมาณนี้สุดท้ายผลเหมือนจะออกมาว่าแบบเหมือนเป็น fake news เนาะเออแล้วทีนี้ทางแบบทางค่ายเองก็จะเตรียมการฟ้องอะไรประมาณนี้แล้วก็แต่แบบแล้วก็มีแบบคนบอกว่าฟ้องทำไมคนที่พูดแบบเป็นเป็นเยาวรุ่นเยาวรุ่นเยาวชนอยู่เลยนะแบบฟ้องทำไมอะไรประมาณนี้คือแบบแต่มันไม่ได้ป้าน้องก็เป็นเยาวรุ่นเยาวชนแต่คุณมาแบบเสียหายน้องมาสร้าง fake news น้องอย่างเงี้ยมันมันก็ไม่โอเคมันก็สมควรฟ้องถูกแล้วฟ้องเลยเออต่อไปสมาชิกคนที่เท่าไหร่เนี่ยคนสุดท้ายฮงอึนแชนั่นเองทุกคนอุ้ยน้องสวยมากน้องเป็นคนที่มีความน่าเก๋น่ารักมากจมูกคือแบบน่ารักมาก อุ้ยน้องน่ารักมากอะทุกคนคือบอกว่าฮงอึนแชเนี่ยเพื่อนดิฉันคือแบบคลั่งมากเพื่อนซื้อบั้มเพราะว่าน้องนี้แหละจ้าบอกโอ้โห น่ารักมากน้องเป็นมักเน่ด้วยน้องเกิดปีสองพันหกนั่นเองนะจ๊ะทุกคนซึ่งนี่ก็คือสมาชิกทั้งหกคนของวง LE SSERAFIM นั่นเองนะจ๊ะทุกคน ซึ่งเพลงเดบิวต์ของวงนี้ก็คือเพลง Fearless นั่นเองนะจ๊ะซึ่งบอกก่อนว่าไม่ค่อยอยากพูดชื่อค่ายเท่าไหร่แบบมันเคืองชื่อค่ายมาก ก็อ่าอ่าวง LE SSERAFIM นะจ๊ะเป็น girl group ในสังกัดของ HYBE Entertainment นั่นเองนะจ๊ะทุกคน แล้วก็ดูแลโดย Source Music Entertainment นั่นเองจ้ะทุกคน เราจะดูเพลงด้วยความไม่อคติ <laughs> ทุกคนต้องเข้าใจจริงๆคือเรานะ โอเคเราไม่ค่อยชอบค่ายเท่าไหร่ <laughs> ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าเพลงเดบิวต์ของ LE SSERAFIM Fearless จะเป็นอย่างไรนะจ๊ะ ไปรับชมรับฟังกันเลยจ้า หนึ่ง สอง สาม ไป เปิดมาท่ายากมาก อยู่ในห้องแบบฟิตเนส
제일 높은 곳에 난 원해 느꼈어 내 answer.
คิมการัม
내 혈관 속에 날뛰는 new wave 내 거대한 passion.
ดนตรีเบาอยู่ดนตรีเบาๆอยู่นะ
관 심 없어 과거에 모두가 알 고 있 는 걸 trouble I'm fearless a new
เฮ้ยจิน คุณดีมากทุกคน อ่ะเริ่มละเริ่มละเริ่มละดนตรีเริ่มแบบปังๆละซากุระเบโกคอนี่อึนแชร์แน่เลย มุมกล้องดีมาก อ่ะท่านนี้ใน teaser สวยมากเลยทุกคนสวยมากเลยอะ
욕심을 숨기란 네 말 들은 이 상해.
เสียงชัดมาก
겸손한 연기 같은 건 더 이상 안 해. 가져와 forever with 내게 ay. 가슴 밖에 숫자 일 내게 ay. 내 밑으로 좋아 린 세계 ay. Take the world break it down break it down down.
เชวอนหน้ามาหนูไม่ขยับเลยลูก เซตดีมาก มันเหมือนมันเหมือนจะ fierce โหดก็ไม่ มันจะมันแบบยั่วๆเบาๆ ไม่รุนแรงโอ้
I'm fearless, huh?
โอ้สวยมาก
I'm fearless, huh? What you looking at? What you what you looking at? What you looking at? What you what you looking at? What you looking at? What you what you looking at? I'm fearless, huh? You should get away, get the get the get away. 다치지 않게, 다치 다치지 않게. You should get away, get the get the get away. I'm fearless, huh?
ฮะ
LE SSERAFIM.
ฮะจบแล้ว Do you think I'm fake I'm fake ไม่ได้คิดค่ะ แค่งงค่ะว่าเพลงจบแล้วเหรอ จบเร็วมาก เพลงจบเร็วมาก แล้วคือเพลงมันดูเหมือนไม่มีอะไรเลยอะมีแบบมีแต่ท่อนฮุกใช่ไหมท่อนฮุกก็ไม่ได้เป็นท่อนที่แบบมีเนื้อร้องอะไรขนาดนั้นเนาะมันเหมือนจะมาเหมือนจะมาเต้นแบบว่าเรารู้สึกกินาเรารู้สึกกินาอะประมาณนี้ใช่ไหม แล้วคือเหมือนสาวๆทุกคนทั้งหกคนน่ะแบกฉากเวอร์ ฉากดูแบบไม่มีอะไรเลย ฉากดูน้อยมาก ฉากน้อยมาก อยู่ในห้องห้องซ้อมแล้วถ่ายแต่ว่ามุมกล้องดีนะแบบปุ๊บปุ๊บกล้องอ่ะดีเออแต่แบบ ฉากไม่มีอะไรเลย ฉากน้อยมาก อะไรอย่างท่อนร้องซากุระก็เหมือนจะน้อยมาก ใช่ไหมเหมือนจะไม่ได้ค่อยได้ยินเสียงซากุระเลย มันงง <laughs> มันงงอ่ะ มันงงว่าทำไมเพลงมันสั้นแล้วคือแบบ คือท่อนมันก็ไม่ค่อยมีอะไรอยู่แล้วด้วย แล้วจังหวะคือแบบจังหวะเบาใช่ไหม มันจังหวะเบา น่าเข้าใจแหละว่าแบบ เออ ไม่ได้มาทางแบบสายที่แบบ fierce เลย หรือว่าแบบ girl crush จ๋า จะอารมณ์มาแบบดาวยั่วเบาๆอะไรประมาณนี้ ก็โอเคสำหรับ สำหรับถ้ามาคอนเซปต์ดาวยั่วเบาๆ ก็ก็โอเคเพลง จังหวะเพลงก็แบบออกยั่วๆหน่อยแต่คือเพลงมันเบาไปนิดนึงปะ <laughs> คือแบบกราฟมันนิ่งมากอะเพลงอะเออ ก็รู้สึกเสียดายสำหรับเพลงเดบิวต์เนี่ย แต่ว่า นั่นแหละด้วยความที่แบบว่ามีสมาชิกที่แบบว่ามีอิทธิพลมาก อย่างแบบสมาชิกจากไอจวันอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วอยู่ในค่ายใหญ่ด้วยอย่างเงี้ย คือยังไงแสงส่องถึง เข้าใจแสงส่องถึง แต่ว่าแบบอยากให้ทำ อยากให้เพลงเดบิวต์ว่าเป็นอะไรที่แบบว่า ว้าว ว้าวกว่านี้เข้าใจไหมทุกคน คือแบบอยู่ในค่ายใหญ่แล้วอะไรเงี้ยแล้วคือแบบ อยากให้มีอะไรที่มันว้าวกว่านี้ แต่คือมาคือ เอ็ม วี คือแทบไม่ว้าวเลย คือว้าวแค่ความสวยของทั้งหกคนจริงๆอะ แล้วก็ว้าวกับเสียงฮอยุนจินแล้วเสียงเสียงของเต็มมาก อืม ก็แอบเสียดายนิดนึงเนาะ ก็อาจจะต้องรอคาดหวังในการ comeback ครั้งต่อๆไปเนาะ เออ อาจจะยังหาคอนเซปต์ยังไม่ค่อยลงตัวหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะจ๊ะ ก็ <laughs> นั่นเอง <laughs> ก็โอเคก็จบสำหรับการ reaction เพลง Fearless ของ Le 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 SSERAFIM กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอจบการ reaction เพียงนี้สำหรับนี้บาย.